เอาทีนี้อยู่ในความสงบนะทีนี้นะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลาน พระสงฆ์จัดอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อวานที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว อาหารล้นหลามจริงๆเมื่อวาน แต่ก็จัดเอาเอาเข้ามาประมาณสัก เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นก็ได้ส่งออกไปแต่ส่งออกไปหลวงพ่อก็จะมาคิดอีก ที่หลวงพ่อเป็นหัวหน้านี่ทำถูกหรือเปล่านะเนี่ย เพราะสิ่งไหนก็ตามต้องทบทวนนะ ทบทวน พอนบทบทวนถึงน้ำใจของผู้ที่มานำมาถวาย ถึงยังไง ถึงจะไม่รับ ก็ให้พระนั่งดูว่าอาหารผ่านไปต้องการอาหารประเภทไหนก็หยิบ ถ้าไม่งั้นก็ปล่อยปล่อยผ่านผ่านผ่านไป ก็เสียเวลาไม่นาน แต่ถ้าว่าเรารับเอาหน่อยนึงแล้วก็ส่งออกไป คณะสัตยาญาติโยม ผู้มีจิตใจหวั่นไหว ได้ง่ายเขาบอกโอ้ เราเอาอาหารเข้าไปก็ไม่ถึงพระคุณท่านไม่ถึงครูบาอาจารย์ ทั้งที่เราทำอาหารทั้งลูกทั้งหลานทั้งครอบทั้งครัวทำทั้งคืนทั้งวัน พอไปแล้วอาหารไม่ถึงพระสงฆ์อย่างน้อยก็ท่านให้ท่านได้หยิบ นิดหน่อยก็ยัง ดีแต่นี้รู้สึกว่าอาหารยังไม่เข้าถึงท่านเลยส่งออกไปเลย คล้ายๆกับว่าผู้ที่นำอาหารมาถวายก็แปล้วในใจใช่ ถ้ามันแปล้วในใจมันก็บุญกุศลมันก็แหว่งไปแล้วทีนี้แต่จะให้พระสงฆ์ครูบาอาจารย์ฉันหมดทุกคน เอามาอะไรก็ให้ฉันหมดมีร้อยคนก็ฉัน ร้อยคำเลย เดี๋ยวถ้าหากว่าครูบาอาจารย์พระสงฆ์ท้องแตกก็จะเป็นเรื่องยุ่งยากสำหรับพวกเราอีกเหมือนกันนั่นแหละนะ เพราะนั้น คล้ายๆกับว่าต้องเย็บ หรือว่า อย่างน้อยก็ให้ผ่านสายตา ครูบาอาจารย์ก็ยังดียังเป็นที่อุ่นใจท่านจะเอาหรือไม่เอาก็สุดแท้แต่ อันนี้หลวงพ่อก็ว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลาน แต่นี้เราคิดถึงใจเขาใจเรานะ สมัยหนึ่งนะหลวงพ่อไปงานของหลวงปู่สุพัฒน์หลวงปู่สุพัฒน์นี่ก็เป็นลูกศิษย์หลวงตามหาบัวเนี่ยแหละตกเครื่องบินนะ ปีสองสามหลวงพ่อยังจำไม่ลืมกระทั่งทุกวันนี้นี่ดูสิไกลขนาดไหนเนี่ยปีสองสามนะ ทีนี้ก็ เขาก็ตักเขาก็จัดแถวใส่บาตรอย่างที่เนี่ยเพราะจัดไม่มีใครจัดเป็นระเบียบใช่ไหมล่ะท่านเนี่ยสเปะสปะสุดแท้แต่ใครจัดไปจุดตั้งอยู่จุดไหนฮะ พอที่สุดลัดหน้าลัดหลังหากระมังที่จะมาถ่ายเทบาตรก็ไม่ได้ทีนี้เพราะมันจัดไม่เป็นระเบียบใช่ไหมล่ะ พระสงฆ์ก็พอออกไปได้หน่อยเดี๋ยวมันเต็มบาตรไม่รู้จะไปหาเอาถ่ายเทบาตรที่ไหนอย่างไรทีนี้ มันเต็มบาตรแล้วก็เดินกลับมันเต็มบาตรแล้วก็เดินกลับ เออทีนี้ไอ้โยมกิมกายนั่งอยู่ใส่บาตรอยู่สุดท้ายเลยเขาเตรียมพร้อมเลย เออเขาเตรียมพร้อมเขาตั้งโต๊ะยาวเลย เออครูบาอาจารย์ไปไม่ถึงทีนี้ โยมเกียมกายเขาก็ไม่มีมักโหลอย่างเนี้ยเขาก็ตะโกนอย่างแรงเลย เขาบอกว่าครูบาอาจารย์เอ้ยมาถึงบิณฑบาต <coughs> ให้ถึงพวก ผมด้วยเถิดว่างั้น ก่อนที่จะมา ใส่บาตรก่อนที่จะเตรียมอาหารมาใส่บาตรเตรียมตั้งแต่ ทั้งวันทั้งคืน ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยไปซื้ออาหารจากนั้นก็เตรียมทั้งวันแล้วก็เมื่อคืนนี่ก็เตรียมทั้งคืนเกือบไม่ได้นอน ครูบาอาจารย์ จะมีเมตตาเดินมา โปรดถึงมาให้รับบิณฑบาตที่ตรงนี้ไม่ได้บ้างเหรอท่าน ขอนิมนต์ครูบาอาจารย์มารับบิณฑบาตถึงที่ด้วยไหม เออหลวงพ่อได้ยินหลวงพ่ออืมจริงว่า ก่อนที่จะทำอาหารมาถวายพระสงฆ์นี่ไม่ใช่ว่าจะทำได้ง่ายๆทั้งครอบทั้งครัวทั้งลูกทั้งหลาน ที่ช่วยๆกันจัดทำอาหารมันไม่ใช่อาหารอย่างเดียวอาหารมีหลายหลายหลากรสนะรากรสนะเพราะฉะนั้น เวลาศรัทธาญาติโยมนำมาถวายเนี่ยก็ควรจะให้ผ่าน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  หลวงพ่อว่านะ เพื่อจะให้เป็นที่สบายใจ สำหรับศรัทธาญาติโยมผู้ที่นำมาถวายอันนี้ก็ขอฝากไว้กับพวกเราทุกทุกท่านนะ ฝากไว้กับพวกเราทุกท่าน <coughs> แล้วว่า <coughs> วันนี้เป็นวันที่หนึ่ง ธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้า ร้อยห้าสิบเจ็ด วันนี้หลวงพ่อ จะได้กลับอุดร แต่แต่ไม่รีบไม่รีบกลับเพราะว่าถ้ารีบกลับไปก็ จะไปแกลวแกวอยู่ในอุดรไม่รู้จะไปพักที่ไหน เพราะฉะนั้นบ่ายวันนี้บ่ายสามโมง ยี่สิบห้านาทีเครื่องบินจะออกจากดอนเมืองอพอไปถึงอุดรก็ประมาณสักบ่ายเกือบสี่ห้าโมงเย็น พอเสร็จแล้วก็ เดินทางไปวัดหลวงปู่บุญมี ปริปุณโญ ที่เป็นพระ เถระที่เป็นลูกศิษย์องค์หลวงตาเป็นพระผู้ใหญ่ เดี๋ยวนี้ก็คือหลวงปู่บุญมีนะใหญ่สุดหลวงปู่ลีเป็นองค์ที่สองนะหลวงปู่บุญมีเนี่ยเป็นองค์ที่หนึ่ง วันเกิดของท่านเย็นนี้แหละเย็นวันที่หนึ่งจะมีการสวดมนต์สวดพระปริตตมงคลแล้วก็คงจะมีแสดงธรรมเทศนาหนึ่งกัน จะเป็นองค์ไหนก็ยังไม่ทราบนะถ้าหลวงปู่อุทัยไปก็คงจะหลวงปู่อุทัยเป็นองค์แสดงธรรม จากนั้นก็วันที่สองเช้า พระสงฆ์จะบิณฑบาตที่วัดป่านาคูน หลวงปู่บุญมีปีที่แล้วนะก็มีคนเยอะนะเพราะนั้นขอ บอกกล่าวคณะสัตยาญาติโยมผู้ที่จะไปร่วมบุญร่วมกุศลวันเกิดของหลวงปู่บุญมี ที่เป็นพี่ชายใหญ่ของพระสงฆ์ที่เป็นลูกศิษย์ขององค์หลวงตา ก็ไปได้นะ นี่แหละหลวงพ่อก็คงจะได้ขึ้นไปวันนี้ก็คงจะไปในงาน แล้วก็พอสวดพระปริตตมงคลเสร็จเรียบร้อยก็คงจะกลับถึงวัด สามสี่ทุ่ม วันนี้นะ นี่แหละเป็นวัน ที่หลวงพ่อจะได้ขึ้นไปในงาน เมื่อคืนนี้หลวงพ่อได้มา นำคณะศรัทธาญาติโยมลูกหลานไหว้พระ สวดมนต์แต่หลวงพ่อได้กล่าวเมื่อคืนนี้ กล่าวเรื่อง เอ่อความเป็นมาของพระพุทธศาสนา ตอนที่พระพุทธเจ้าจะปรินิพพาน หลวงพ่อพูดได้ยาวนะเมื่อคืนนี้ถ้าว่าผู้ใดสนใจ อยากจะฟังใน เฟซบุ๊ก นะ หลวงพ่ออินทร์ถวายวัดป่านาคำน้อย กด เฟซบุ๊ก หลวงพ่อก็ทันสมัยพอสมควรนะลูกหลานนะเออ แต่นี้ก็เปิดได้เลยฟังได้เลยเมื่อคืนในหลวงพ่อเทศอะไรนะโอ้หลวงพ่ออ้างเหตุผลหลายๆหลายๆแนวทางให้กับคณะศรัทธาญาติโยม ได้ฟังแต่ตามไม่จริง เฟซบุ๊ก ของหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อก็ไม่คาดคิดเหมือนกันนะ เออคือเดี๋ยวนี้ทาง ทางรัฐบาลเนี่ยเขาอยากจะให้ สายใยแก้วเนี่ยไปทุกโรงเรียนทั่วประเทศ แต่นี้เขาก็ผ่านหน้าวัดของหลวงพ่อไป พอผ่านหน้าวัดเขาก็ถามว่าหลวงพ่อจะเอาเข้าวัดไหมสายใยแก้วเนี่ย หลวงพ่อก็บอกอืม หลวงพ่อทราบแต่ทราบข่าวว่ามันเป็นพิษภัยนา มันเป็นดาบสองคมนาไอ้เรื่องสื่อต่างๆเนี่ยนะ เพราะนั้นหลวงพ่อเองก็กลัวเหมือนกันนะเราเป็นพระกรรมฐานเนี่ยเดี๋ยวก็จะเอา เรื่องอะไรต่อมีอะไรเข้ามาสู่วัดวาศาสนา คงจะไม่ดีมั้ง แล้วหลวงพ่อก็เรียกประชุมพระเหมือนกันนะนะพระผู้ใหญ่ในวัด เพราะว่าเป็นข้าราชการเก่าก็มีท่านเป็นถึง รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยก็มีเป็นคณะบดีก็มีและก็เป็นนักกฎหมายก็มีฮะ หลวงพ่อก็เรียกเข้ามา นิมนต์ท่านเข้ามาประชุมพวกท่านทั้งหลายจะรับได้ไหม ที่เนี่ย ใจแก้วที่จะออกเป็น เฟซบุ๊ก ออกไปเนี่ยถ้าพวกเราท่านทั้งหลายควบคุมอยู่นะผมก็ไม่ว่า แต่จะให้หลวงพ่อไปควบคุมหลวงพ่อไม่ไหวอายุถึงขนาดนี้แล้วจะนำพิษภัยเข้ามาสู่วัดวาศาสนาเนี่ย บางทีกันนะนะเรื่องสัปปดนเรื่องมีอะไรต่อมีอะไร เรื่อง โลกอนิวัตตสงสารมีมากต่อมากเพราะนั้นขอให้ให้พวกท่านทั้งหลายควบคุมดูแล คล้ายๆว่าพระเล็กพระน้อยไม่ต้องให้เข้าไป เอาแต่ผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องเข้าไป ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ถ้าพวกท่านทั้งหลายควบคุมอยู่ผมไม่ว่า แต่ถ้าว่าพวกท่านทั้งหลายไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะหยุดนะอย่าทำนำเข้ามาก็เป็นเรื่องสังหารพระเณรมันไม่เกิดประโยชน์นะเสียหายอีกต่างหากนะเนี่ยหลวงพ่อก็ได้ บอก ที่เอาของสิ่งไหนเข้าไปในวัดนะจากนั้นพระทั้งหลายก็เอารับ จะรับดูแลเออเอา จากนั้นเขาก็เลยเป็น เฟซบุ๊ก ออกมาเนี่ยประมาณสักสองอาทิตย์นี่นะมั้งคณะสัตยาญาติโยมถ้าว่าผู้ใดอยากจะ ฟังหลวงพ่อพูดอย่างวันนี้นะขณะนี้นะบางทีพระท่านอาจจะเอาออกก็ได้นะ แล้วก็เป็นเรื่องราว ให้พวกเราได้ฟังนะประจำวันนะ แล้วก็ อย่างที่หลวงพ่อได้พูดเมื่อคืนนี้แล้วว่า ความเป็นมาของพระพุทธศาสนา ความเป็นมาของพระหลักพระธรรมวินัย เราจะไปพูดรวบรัดเอาทีเดียวไม่ได้หลวงพ่อว่านะ ทุกวันนี้นะ แต่ถึงยังไงก็ตามนะหลวงพ่อเองอยากจะเน้นหนักคณะศิษยานุศิษย์ ขององค์หลวงตาของเราเนี่ย หลวงตาที่สิ่งไหนที่ท่านที่มีประโยชน์หลวงตาพาทำแล้วล่ะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลาน ถ้าสิ่งไหนหลวงตาไม่พาทำหลวงตาไม่แนะนำนะ พวกเราอย่าไปเดินเอออย่าไปกระโดดโลดเต้นเออ มันจะเหมือนกับอะไรลิงไว พบพบไม้ผุนะ ลิงไวพบไม้ผุ ทำไมจึงว่าลิงลิงไวพบไม้ผุ ลิงแต่เนี่ยพอเห็นแล้วกระโดดหน้ากระโดดหลังมันไวกว่าเพื่อนฮะแล้วก็ไปโดดโดนไม้ ที่มัน กิ่งไม้ที่มันผุนะผลในสุดก็เลยตกลงมาตายนี่ก็เหมือนกันนั่นแหละสิ่งไหนที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพวกเรา ไม่พาดำเนินไม่พาทำให้พวกเราคิดเอ๊ะอันนี้มันถูกหรือเปล่า เอ่อที่ท่านอธิบายอย่างนี้ท่านพูดอย่างนี้องค์หลวงตาท่านท่านไม่ได้พูดนะอย่างนี้นะ ให้พวกเรา เอ่อกลับมาเอาทำคำสอนขององค์หลวงตาเนี่ยเป็นกระจกเงา พวกเราจะไม่เดินจะไม่หลงทางนะแต่ถ้าว่าพวกเรา เห็นเขาแนะนำอย่างไงก็ ของอะไรขึ้นมาแปลกใหม่ อภินิหารอย่างนู้น อภินิหารอย่างนี้ พุทธวจนะอย่างนู้นพุทธวจนะอย่างนี้ พระบาลีอย่างนั้นพระอรรถกถาอย่างนี้ พลังอย่างนั้นพลังอย่างนี้ สิ่งเหล่านี้ให้พวกเรา หลวงตาเคยสอนหรือเปล่า หลวงตาเคยแนะนำหรือเปล่า ถ้าหลวงตาไม่แนะนำพวกเราให้ชกคิดหยุดซะก่อน เออต้องชกคิดหยุดซะก่อนต้องดูฮะเอออย่าไปอย่าพึงอย่าไปยกย่องอย่าไปถลำ ให้ฟังไว้ก่อนว่า นี่หลวงตาของเราที่เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเป็นทั้งฝ่ายปริยัติธรรม ได้เป็นมหา ทั้งฝ่ายปฏิบัติท่านก็มั่นใจว่าเราเนี่ยคือพระอรหันต์พระอรหันต์ หมดจดจากกิเลสแล้วในใจเนี่ยท่านได้ทั้งสองอย่างทั้งปริยัติด้วยทั้งปฏิบัติด้วย เพราะนั้นพวกเราเป็นศิษยานุศิษย์ขององค์หลวงตานะ สิ่งไหนก็ตามที่หลวงตาไม่แนะนำไม่บอกกล่าวไม่สั่งสอนนะให้พวกเราหยุด ฟัง หยุดฟัง แล้วก็เอาธรรมเทศนาขององค์หลวงตามาเปรียบเทียบ และให้พวกเราอีกอย่างหนึ่งนะให้พวกเราคิดดูธรรมเทศนาของหลวงตาที่ธรรมลิขิตของท่านเนี่ยกับองค์หลวงตานี่นะ ถ้าเราจะไปเปรียบเทียบกับพระไตรปิฎกนะ จะเปรียบเทียบในมุมไหนเรื่องอะไรเนี่ยเข้ากันได้นะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานแต่สิ่งไหนที่เข้ากันไม่ได้หลวงตาก็บอกเป็นในบอกเป็นในว่าเอออันนี้ไม่มีในพระไตรปิฎกนะ แต่ว่ามันเข้ากันได้นะอย่างที่หลวงตาบอกว่านะ ปัญญาอบรมสมาธิเนี่ย ปัญญาอบรมสมาธิไม่มีในพระไตรปิฎก แต่บอกว่า สมาธิอบรมปัญญาศีลอบรมสมาธิ สมาธิอบรมปัญญาเมื่อปัญญาพิจารณาวิเคราะห์แล้วก็นี่นะวิมุตติญาณทัศนะก็เกิดขึ้นนะอันนี้ก็คือเป็นตามขั้นตอนอย่างนั้นแต่หลวงตาเนี่ยพูดใหม่ว่าปัญญาอบรมสมาธินะ เออเพราะนี้ฝ่ายปริยัติทั้งหลาย เออหมู่พวกเพื่อนที่ฝ่ายปริยัติทั้งหลายเขาก็เอกมหาบัวเนี่ย เดินออกนอกลู่นอกทางหรือเปล่าเนี่ยทำไมจึงว่า ปัญญาอบรมสมาธิมันมีแต่สมาธิอบรมปัญญาเนี่ย แต่ <coughs> ในหลวงตาก็ให้เหตุผลนะเนี่ยหลวงตาให้เหตุผลว่า คำว่าปัญญาอบรมสมาธิเนี่ยเมื่อเรานั่งสมาธิกำหนดลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโทหายใจเข้าพุทหายใจออกโท มันมีแต่สวบหน้าสวบหลังมันเอาไม่อยู่นะ มันชอบคิดเออมันมันออกไปเอาไม่อยู่ เอาให้ความสงบไม่อยู่ เนี่ยเพราะอะไรมันปุ่งมันฟุ้ง ท่านบอกว่าเอาถึงมันจะฟุ้งก็ให้มันฟุ้งสิ ให้พิจารณากาย เออให้ไปอยู่ในกาย แล้วมันจะฟุ้งไงมันต้องเห็นผม เกสาผมโลมาขนหน้าขาเล็บทันตาฟันตะโจหนังมังสังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับพังผืดไตปอดไส้ใหญ่อาหารใหม่อาหารเก่า เออจากนั้นก็ไล่กระโหลกศีรษะใช่ไหมเออกระโหลกในร่างกายของเรามีกระโหลกศีรษะมีโครงสร้างคือกระดูก เออกระดูกกระโหลกศีรษะกระดูกกระโหลกขากรรไกร เออกระดูกฟันกระดูกคอเป็นป้องป้องเป็นข้อข้อ เออกระดูกไหปลาล้ากระดูกแขนกระดูกข้อศอกกระดูกแขน ป้องล่างชั้นล่างมีสองซี่ จากนั้นกระดูกฝ่ามือ เรียกกระดูกข้อมือกระดูกฝ่ามือกระดูกนิ้วมือ เป็นข้อข้อ กระดูก ข้างขวาและกระดูกข้างซ้ายจากนั้นก็ลงไปกระดูกชี้โครงกระดูกสันหลังกระดูกเชิงกราน กระดูกขากระดูกเข่ากระดูกแข้งมีสองซี่กระดูกฝ่าเท้าข้างขวา จากนั้นกระดูกไล่ลงไปกระดูกข้างซ้ายไล่กระดูกเนี่ยอันนี้แหละคือว่าปัญญาคือใช้ความคิด เออถ้ามันจะคิดมันจะปรุงให้มันคิดอยู่ในกายนครอยู่ในกายของเราเนี่ยให้เห็นกระดูกของของเราทุกส่วน ในเมื่อเห็นกระดูกท่อนไหนที่มันชัดเจนนะ หลวงตาบอกว่าเห็นกระดูกท่อนท่อนไหนที่มันชัดเจนเห็นกระโหลกศีรษะ เออหรือว่าเห็นกระดูกหลัง หรือว่าเห็น เนื้อ เออหรือว่า กระดูกเนื้อส่วนไหน หรือว่าอันไหนหนังส่วนไหนที่ชัดเจนในความรู้สึกนั้นแต่หลวงตาท่านบอกว่าเราสำหรับเรานะเราดูแผ่นหลังของเรานะเออพอแผ่นหลังของเราพอกำหนดถึงแผ่นพอหลังของเราเนี่ยถลกหนังออกถลกหนังหลังออกไปเนี่ยรู้สึกมันแดงเถือกท่านว่านะเออมันเต็มเป็นเป็นไปด้วยเลือดเห็นได้ชัด นี่แหละแต่สำหรับหลวงพ่อเองหลวงพ่อว่าเห็นกะโหลกศีรษะของตัวเองเห็นได้ชัด เออพอเห็นจุดไหนได้ชัดกำหนดอยู่จุดนั้นทีนี้ เออดูจุดนั้นไม่ให้มันไปทางอื่น ไม่ให้มันทะเลถลายไปทางอื่น ถ้าเห็นกระดูกหลังเห็นแผ่นหลังกำหนดอยู่ที่แผ่นหลัง จดจ่ออยู่จุดนั้นจะว่าเพ่งก็ใช่จะว่ากำหนดให้รู้เฉพาะจุดก็ใช่ ถ้าเราเห็นกะโหลกศีรษะเราก็กำหนดดูกะโหลกศีรษะให้เห็นชัดเจนในกะโหลกศีรษะนั้น จากนั้นใจของเรามันเป็นหนึ่งได้เลยนะมันจะรวมเพิ่มนะ จิตใจรวมสงบลงเป็นหนึ่งได้ นี่แหละอันนี้เราปัญญาอบรมสมาธิคือใช้ปัญญาเพราะเอาไม่อยู่มันปุ่งมันฟุ้งเพราะนั้นต้องให้มันฟุ้งฟุ้งแต่อย่าให้มันออกนอกลู่นอกทางให้มันอยู่ในกายนครในร่างกายของเราเนี่ยนะ ในเมื่อเราเห็นชัดในจุดไหนเราก็เอาจิตกำหนดและจุดอยู่ในจุดนั้นนะพอจิตนั้นจิตใจของเราจะรวมสงบนิ่งนะ เราจะเห็นได้ชัดเลยท่านกายกับใจกายใจกับกายจิตจะรวมเป็นอัปปนาสมาธิได้อันนี้เราปัญญาอบรมสมาธิในองค์หลวงตาที่ท่านสอนจากนั้นเมื่อจิตสงบแล้วนำมาพิจารณาทางด้านปัญญาทีนี้ ปัญญากันพิจารณาดูอย่างเก่านั่นแหละพิจารณากายอย่างเก่า พอพิจารณากายอย่างเก่าเข้ามาถึงใจเลย ใจคือผู้รู้เนี่ยเเราไปหลงร่างกายใช่ไหมใจเนี่ย ใครเข้าไปสอนใจแล้วนั่นเองใจสอนใจแล้วแต่เอาสติปัญญามาสอน ใจก็เกิดความเบื่อหน่ายคลายจิตใจก็หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสมันหลงอะไรกาย เออมันหลงอะไรขนาดร่างกายตัวเองยังไม่ใช่ตัวตนของเรานะกายนะใจนะอีกสักวันหนึ่งเขาเอาไปเผาไฟทิ้งนะใจนะเออ บอกถามใจตัวเองนะ เออแล้วทีนี้ขนาดร่างกายตัวเองยังไม่ใช่ตัวตนของเราล่ะ ทรัพย์สมบัติส่วนอื่นล่ะยศถาบรรดาศักดิ์ล่ะ เกียรติยศชื่อเสียงล่ะ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงล่ะ มรดก ดินเงินคำทรัพย์สมบัติ เลือกสวนไร่นาล่ะจะเป็นของเราได้อย่างไรขนาดร่างกายยังไม่ใช่ตัวตนของเรายังไม่ใช่ของเราสิ่งเหล่านั้นเราจะไปยึดไปถือว่าเป็นของเรานะใจนะแน่มองถึงใจแหละเมื่อใจรู้แจ้งเห็นจริงใจก็ปล่อยวางที่ใจใจไม่ยึดมั่นใจรู้แจ้งเห็นจริงใจก็เบื่อหน่ายคลายใจก็หลุดพ้นนิพพิทาคือความเบื่อหน่ายคลายหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสได้ง่ายนะนี่แหละการเสาะแสวงหาธรรมด้วยการพิจารณาธรรมนะคณะสัตยาญาติโยมให้เอาแนวแถวปฏิปทาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์หลวงตาของเรานะเป็นกระจกเงาอย่าหลงทางนะเออให้เราศึกษาให้ดี แนวปฏิปทาของท่านพวกเราจะเดินสู่จุดหมายปลายทาง คนอื่นพูดก็พูดไปอย่างนั้นแหละ ถ้าพูดไปแล้วนะคนที่พูดนะภูมิเป็นยังไงฮะ ต้องดูว่าภูมิเป็นยังไง รับรองได้หรือยัง เป็นผู้หลุดพ้นหรือยัง สิ่งเหล่านี้เราต้องได้คิดถึงถึงเราจะไม่พูดออกปากก็ให้เราคิดคิดอยู่ในใจนะ หลวงพ่อยังพูดเมื่อคืนนี้ว่าขนาดพระอรหันต์ ห้าร้อยรูป ที่ประชุมอยู่ที่ถ้ำสัตบรรณคูหาที่กรุงราชคฤห์ ที่ประชุมสังคายนาครั้งแรกนะ ขนาดพระอรหันต์แตกแตกฉานในปฏิสัมภิทาญาณเหาะเหินเดินฟ้าได้ จากนั้นความคิดก็ยังไม่เหมือนกัน ความคิดยังไม่ตรงกัน ตรงที่ว่า ดูก่อนพระสงฆ์ทั้งหลายหมู่น้องนุ่งทั้งหลายพระมหากัสสปะ เราควรจะถอดถอนอาบัติเล็กน้อยอาบัติหยุมหยิมนะ พวกท่านสมควรจะถอนยังไง เออพวกชาวนาก็ว่าเออเสขิยวัตรนี่ถอนหมด เออพวกกษัตริย์โอ้ไม่ได้ก็ได้ถอนได้ยังไงอันนี้มารยาท เออเราเป็นสากยบุตรพุทธ ทัชชินโนรสเป็นลูกของพระพุทธเจ้าต้องมีมารยาทในการอยู่การกินจะไปกินแบบมูมามได้ยังไง เราจะไม่ฉันดังจับจับเราจะไม่ฉันดังสูดสูดเราจะไม่ฉันเลียมือเราจะไม่ฉันเลียริมฝีปาก เราจะไม่โยนคำข้าวเข้าปากเราจะไม่ฉันทำกระพุ้งแก้มให้ตุยเมื่อคำข้าวอยู่ในปากเราจะไม่พูด อันนี้ล้วนแล้วแต่เป็นมารยาทที่ดีเอาออกไม่ได้ พระสงฆ์ก็ถกเถียงกัน ผลที่สุดพระมหากัสสปะเถระที่เป็นประธานสงฆ์เออถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ถ้าเราจะถอน สิกขาบทเนี่ย นั้นสิกขาบทนี้เนี่ย มันจะเป็นลุ่มลุ่มดอนดอนไม่ไม่สม่ำเสมอ ผมเห็นว่า ควรจะคงไว้ทั้งหมดดีไหม เพราะพระพุทธเจ้าที่ท่านบัญญัติไว้แล้วก็เพื่อปกครองสงฆ์เพื่อความร่มเย็นร่มเย็นเป็นสุข ต่อสงฆ์ถ้าเราไปถอนออกไปเนี่ยถึงจะไปถอน สิกขาบทนั้นสิกขาบทนี้มันจะลุ่มลุ่มดอนดอนไม่สม่ำเสมอ เพราะนั้นไม่เหมาะสมที่จะถอนเพราะนั้นขอให้ คงไว้ตามเดือนคงไว้ตามเดิมดีไหมนี่พระมหากัสสปะเสนอนะสงฆ์ทั้งหลายก็สาธุเห็นด้วยไม่ควรจะถอน ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยอันนี้แหละ พวกเราคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานเนอะฟังเอาไว้อันนี้แหละคือ มาใน พระไตรปิฎกที่ท่านได้บอกได้กล่าวนะ ต่อนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรนะทีนี้นะวันนี้พวกเราจะได้แยกย้ายกันหลวงพ่อก็เลยพูดยาวไปสักหน่อย หลวงพ่อจิรวัตรก็คงจะหิวข้าวพอแรงละมั่งเนี่ย ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชาตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา
สัมเพียงติโย
ติโย วิวา
จันตุส
ชันตุสัพพะโร
ัมภ โร
โค
โค
วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ทิ กายยุโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสานิ จังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ปาลังยัสสะสัทธาตถากาเต อาจารสุปฏิทิตา สีลัญจายัสสะกัลยาณังอริยกันตังปะสังสิตัง สังเขปาสาโดยัสสะติอุชุภูตัญจดัสนัง อาดาริโดติตังอาโห อาโมคันตัสสะชีวิตัง ตัสสมาสัทธันจะสีลัญจามปัสสะดังธรรมดัสนัง อนุยุนเจตเมธาวีสรังบุทธานาสาสนันติภวตุสัพพมังคลัง
รักขันตุสัม
ปเดวตา สัมปพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัมปเดวตา สัมปธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเดวตา สัมปสังฆานุภาเวนะสดาโสทิ ภวันตุเต